หมอคณะแพทย์บอกแล้วว่าการร้องเพลงคือสิ่งที่ดีที่สุดทำให้คลายเครียดเพราะในระหว่างร้องเพลงพี่ไม่สามารถจะไปคิดถึงอะไรได้อีก นอกจากเนื้อและดนตรี เท่านั้นก็จะเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้พี่มีสมองที่ดีปลอดโปร่งนะครับแล้วใครที่เป็นอัลไซเมอร์ก็มีทางเดียวครับเล่นดัมมี่ให้ทั้งวันทั้งคืนเลยครับ <laughs> เล่นดัมมี่นะฮะหมอบอกเสนอไปแล้วดัมมี่แต่กฎหมายไม่ผ่าน นะครับ การดัมมี่การเล่นดัมมี่เป็นให้จำ จะมีการจำใครเก็บใครนั่นบวกลบคูณหารอะไรก็จะอยู่ในดัมมี่มีเล่ห์เหลี่ยมในการคณะแพทย์เสนอไปแล้วแต่กฎหมายไทยไม่ผ่าน กฎหมายไทยผ่านแค่ป๊อกเด้งอย่างเดียว
ไม่ผ่านเหมือนกันนะฮะจากครู
ครับเอาขำก่อนกลับบ้านนะพี่นะ
เขามีจับกี่กีฮะจับกี่กี
ฮะ
จับกี่กี <laughs> ไม่ผ่าน
จับยีกีก็ไม่ผ่านไม่ผ่านอะไรทั้งนั้นในการพนันนะครับ คือกฎหมายไทยเราเป็นกฎหมายที่ขันแข็งครับ ถ้าเราฝ่าฝืนกฎหมายเล่นป๊อกเด้ง เราก็จะโดนจับ แต่ถ้าเราเล่นในสถานีตำรวจเราไม่โดนจับนะฮะ อ้าวบรรลัยแล้วไงอ่ะ โอเคครับพี่ๆขอบคุณมากครับเราได้มีความสุขกับเสียงเพลงความจริงผมอาทิตย์หน้าผมจะมี ร้องเพลงแบบมาราธอน ร้องพอดีแม่ศรีจะสอบแม่ศรีสอบเมื่อไหร่นะ ไม่ แยกไป ที่เหลือ พี่ไปคิดเพลงไว้ ผมจะมีกิจกรรมร้องเพลงสอบข้างบนไอ้ข้างล่างเริ่มกิจกรรมมาราธอนนอนสต็อป
อืม
ไม่มีหยุด พอใครไปสอบปล่อยเข้าไปสอบข้างล่างเราเพลงไม่มีหยุดร้องกันอย่างเดียวเพื่อ
โอ้
ประสบการณ์ในการฟังเพลงพี่อาจจะได้ฟังเพลงที่พี่ไม่เคยได้ยิน ที่พี่ไม่รู้จักและพี่ร้องน้อยมาก แต่อาทิตย์หน้าได้ร้องกันทุกคนสลับกันขึ้นมาเลย เรียงหน้าขึ้นมาเลยร้องทุกคนเป็นกิจกรรมร้องเพลงแบบมาราธอนตั้งแต่ 9 โมงเช้ายัน 3 โมงเย็นไม่มีกินข้าว
อ่าแม่เขาจะสั่ง
กิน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 ดิกินกินแต่ว่าเรากินไปด้วยร้องไปด้วย ตั้งแต่เช้ายัน9ยัน3 โมงเย็นเราจะนอนสต็อปนะครับจะทำสถิติกันว่าใครเป็นไรครับพี่คิรินครับ
ขึ้นทีละกลุ่มไงพี่
ไม่ฮะจับกลุ่มกันไปทีละกลุ่มทีละ5
ไปทีละกลุ่ม
คนขึ้นไปแล้วก็ไปเรียงอยู่ข้างหน้าแล้วแม่ศรีก็จะสอนข้างบนไอ้ข้างล่างเราก็ปาร์ตี้เพลงกัน
อันนี้คือเพลงที่เราชอบเรา
ใช่ครับเพลงที่พี่บอกแจ้งไปที่จะสอบครับ แล้วที่เหลือก็มาราธอน ผมจะดูซิว่าระหว่างคอมพิวเตอร์ กับพี่ๆใครจะแน่กว่ากัน ขอบคุณมากครับเราจะลากันด้วยบทเพลงที่แสดงความจงรักภักดีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
8 ครั้งแล้วนะ